โอ้ยเจ็บเจ็บ
รวยจ้าโอ้ โอ้ โอ้ รวยจ้า
มีตังไม่อ้องด้วย
รวยจ้า
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead นะครับ อยู่กับเกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับศึกชิงเจ้ายุทธภพ EP ที่ 2 ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ น้องเขาแพ้ผมไปนะครับ จากเงินรางวัล1ล้านดอลลาร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมีเงินรางวัลอยู่ที่2ล้านดอลลาร์ครับ ถ้าน้องผู้ท้าชิงคนล่าสุดชนะผมไปนะครับ ก็จะได้เงินรางวัล2ล้านดอลลาร์ไปเลย แต่ว่าคราวนี้นะครับ ก็มาดูกันว่าเขาเนี่ยจะเอาเงินรางวัลจากผมไปได้หรือเปล่า กติกาจะทวนกติกาให้ฟังอีกครั้งสั้นๆนะครับ ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากก็คือดวลสไนกัน1ต่อ1ครับ ชนะ2ใน3ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะและรับเงินรางวัลไปนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็คือแพ้ไก่อย่างผมอะเพราะผมเล่นไม่เก่งไง ที่ผมทำกิจกรรมนี้เพราะอยากให้คนมาร่วมสนุกกับผมนะครับ โดยกฎกติกาง่ายๆคือ1ครับ ยาต้องใช้เป็นแต่ DX เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันดับที่2นะครับ ก็จะใช้สไนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ AWP กับ VSS นะครับต่อจากนั้นก็จะใส่ชุดเกราะใส่อะไรก็ตามใจเลยนะครับ ก็ เงินรางวัลนะครับจะเริ่มต้นที่1ล้าน ถ้าเกิดว่าผมชนะไปเรื่อยๆก็จะสะสมทีละ1ล้านไปเรื่อยสูงสุดอยู่ที่5ล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่2ล้านดอลลาร์ครับ แต่ถ้าผมแพ้นะครับ ใครที่ชนะผมไปในตอนที่เงินรางวัลอยู่แค่ไหนก็จะได้รางวัลไปแค่นั้นนะครับ ก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงไปนะครับ ไปดูผู้ท้าชิงคนล่าสุด ไปดูแข่งกันเลย ว่าเขาจะได้เงินไปได้หรือเปล่าครั้งนี้ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ผู้ท้าชิงนะครับ มา1คนเรียบร้อยนะครับ ชื่อน้องมาร์กี้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะจัดการน้องเขาได้ หรือว่าน้องเขาจะได้เงินรางวัลไปนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็เริ่มเลยครับ นับก่อน 1 2 3เริ่มเลยเริ่มเลย
Round 1. Fight!
โอ้ยเจ็บเจ็บ ตาย เสร็จไปหนึ่งนะครับ ยกที่หนึ่ง
อุ้ยเย็ดเลย ทำไมพี่โหดนะครับ
ผมชนะนะครับ ยกที่หนึ่งผมชนะนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมยกต่อไปนะครับ ว่าน้องเขาจะแก้มือผมได้หรือเปล่า แต่ถ้ายกที่สองน้องเขาแก้มือผมไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าผมชนะรวด แล้วก็น้องเขาก็จะหมดสิทธิ์ไปเลยนะครับ แต่ว่าผมก็เกือบตายเนี่ย คนนี้ก็เล่นเก่งเอาเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวไปชม อันต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มยกที่สองครับ นัดนี้มีคนดูมาด้วยนะ ลืมบอกตั้งแต่ตอนแรกเป็นเพื่อนของน้องเขานะครับ ก็มาดูก็เดี๋ยวเขาไปเริ่มมันต่อเลยนะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลยเริ่มเลย
Round 2. Fight!
น้องเขาไม่บุกแล้ว เจ็บ ตายเรียบร้อย ก็เป็นชัยชนะใสๆของผมนะครับ 2-0 นะครับ ก็ยังไม่มีคนได้เงินรางวัลของผมไปนะครับเงินรางวัลครั้งนี้2ล้านก็จะถูกเพิ่มเป็น3ล้านในคลิปหน้านะครับก็ น้องเขาก็พยายามได้ดีครับแต่ว่า โชคร้ายเจอผมเองนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่ได้พูดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแค่ <coughs> น้องเขาอาจจะฝีมือยังสู้ผมไม่ได้แต่ว่าผมก็ยังไม่เก่งนะผมไม่เก่งนะผมแค่พอเล่นได้นะครับอ่ะคลิปหน้าผมอาจจะเจอคนที่โหดมาล้มผมได้ครับซึ่ง คนที่เล่นเกม New Z เนี่ยฝีมือที่ล้มผมได้เนี่ย
พี่ชื่ออะไรครับ
คนที่มีฝีมือล้มผมได้เนี่ยคือเยอะแยะ
นะครับ
เยอะแยะตะแปะไก่เลยเพราะว่าผมไม่ได้เก่งผมบอกแล้วผมจะยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้เก่ง
ชื่อผมเลยครับชื่อผม
ปิดเสียงก่อนเนี่ยไอคนดูมันพูด
ดู
ก็ผมเลยบอกนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เก่งผมจะยืนยันแต่ว่าผมพอเล่นได้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีคนมาล้มผมก็ได้ครับคลิปหน้านะครับก็จะมีเงินรางวัล3ล้านนะเพิ่มมาเป็น3ล้านนะครับก็ใครที่อยากร่วมสนุกนะครับก็ไปที่เม้นผมของผมที่ใต้คลิปเลยนะครับก็จะมีลิงก์ให้ก็ไปสมัครกันมาได้นะครับและที่สำคัญนะครับได้โปรดเลยนะครับ เวลาผมทักใครไปอ่ะช่วยตอบหน่อยนะครับเพราะผมมากกว่าผมจะได้น้องคนนี้ผมทักไปประมาณ 2-3 คนที่ผมสุ่มขึ้นมานะใช้โปรแกรมสุ่มแต่ก็น้องเขาก็ไม่ตอบอ่ะ ผมก็เลยต้องหาคนที่พร้อมเล่นกับผมนะครับ ก็ และที่สำคัญเลยนะครับเวลามาโพสต์รูปตัวละครในเกมด้วยก็ดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ ก็นี่ครับอันนี้เป็นแถมนะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
คือเพื่อนเขาอะอยากเล่นกับผมด้วยสักตาหนึ่งผมว่าแถมให้ตาหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มเลยเหรอ
ยังครับยัง
แล้วมึงรออะไรเนี่ย
นี่ครับกล้อง
เอาไปทำไมกล้อง
ไม่รู้
เอ้ยอย่าเดิน <laughs> เขาเป็นอะไรนะ
เวลาเริ่มโผล่ไปดูดเนี่ยผมจะได้ยิงโดน
<laughs> มึงมีการโยนกล้องให้กูแล้วให้กูเริ่มโผล่ไปดูจะให้ยิงโดน
เริ่มเลยครับ
ไอ้เหี้ยเชื่อแม่งวะ แม่งไม่ดันวะ ถ้าทางจะเก่งนะเนี่ยดูจากสเต็ปการยิงแล้ว
ว้าวโลบ
โอ้ยแม่นแม่น แม่น เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เจ็บ เจ็บ แม็กหมด จะไปเล่นระยะไกลอันเนี้ย เจ็บ เจ็บ แล้วเหี้ยมันไม่ตายวะโดนไปหลายนัดมาก ดูดิไม่ตายเว้ย เรียบร้อย เนี่ยโดนตั้งหลายนัดทำไมไม่ตายสักที ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือคลิปแถมนะครับ บาย